สวัสดีค่ะ ดิฉันแมวเหมียวเขี้ยวเพชรนะคะ มหานครข่าวและบันเทิงทีวีนะคะ วันนี้นะคะแมวเหมียวนะคะรับบทเป็นพิธีกรนะคะร่วมงานแต่งของน้องฝนนะคะ หรือนางสาวอนงค์นะคะพงพันธ์นะคะ เราก็มาดูบรรยากาศตอนนี้งานยังไม่เริ่มค่ะ ก็มาดูน้องๆทีมงานนะคะ พรีเวดดิ้งจัดงานจัดดอกไม้จัด โต๊ะเพื่อที่รองรับแขกนะคะ ก็จะมีพิธีสวมแหวนมั่นกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ เป็นงานแต่งที่เราจัดกันที่ริมทะเลเลยนะคะ อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ หัวหินค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
ใจก็ไม่รู้จะเดินยังไงกัน
วันนี้นะคะงานแต่งของน้องฝนนะคะ เราก็มากันที่ตรีมสีน้ำเงินขาวฟ้านะคะ ความรักข้ามขอบฟ้า นี่เราก็มาดูโซนนะคะ เป็นโซนต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ ก็จะมีแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะคะ ที่เป็น แขกของฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มีสองฝั่งนะคะ การจัดเรียง ค่ะเดี๋ยวก็จะพาไปดูรูปนะคะ รูปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพราะตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลังแต่งตัวเพื่อที่จะมานะคะ งานก็จะเริ่มหกโมงเย็นแต่ตอนนี้ก็ห้าโมงหน่อยๆแล้วค่ะ นี่เลยนี่ค่ะน้องฝนนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปพรีเวดดิ้งนะคะ นี่ เป็นชุด เจ้าสาวกับสูท ของ เจ้าบ่าวก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ สวยนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ประดับ อ่านี่อีกหนึ่งรูปนะคะ นี่สวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้แล้วกลาสเชิญหน้างานหน้าทางเข้านะคะ จะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ก็เป็น ทะเลอ่อนๆ สวยงามมากนะคะ ค่ะก็สิ่งที่จะไม่ลืมก็คือเครดิตนะคะ สถานที่จัดงานก็ The Standard หัวหินนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยงามมากค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะแมวเหมียวเองก็ รอหมายกำหนดการนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้างาน แมวเหมียวเองก็จะเอ่อเก็บภาพสวยๆแล้วก็วิดีโอสวยๆมาฝากแฟนคลับทุกคนนะคะ